ไปแล้วโตบักใหญ่ยุง มื้อนี้ออกมาขี่จักรยานเล่นหนาวพี่น้อง เฮ็ดงานสี่โมงแลงมื้อนี้เป็นวันหยุดของอัน ประเทศเมืองนอกเนาะเขาเอิ้นว่าวันพระเจ้าไปขึ้นสวรรค์ติ พระเยซูไปสวรรค์ เจ้าก็เลยหยุดสี่มื้อเป็นวันหยุดของพวกอัน พวกอันคริสต์เนาะจักรยานจอดไว้นี่ล่ะคือสิบ่หายดอก คนย่างมาเที่ยวหลายหลายเบิ่งสิให้เบิ่ง คนพาลูกพาเต้ามาย่างเล่นอากาศเย็นแต่ว่าเขาเจ้าก็มาย่าง กล้องก็อาจสิมัวแหน่เด้อ เพราะว่ามันเป็นนำอากาศเป็นนำความเย็น เป็นนำอากาศเป็นนำความเย็นเนาะ สิพามาเบิ่งข้าวบาเล่เบิ่งแหน่ คืองามงาม สุดลูกหูลูกตา เขาเขาเจ้าสิไปเฮ็ดขนมปัง ตอนแรกสาวกาฬสินธุ์นึกว่าแม่นอั่น เป็นต้นหญ้ามันขึ้นใหม่ๆตอนที่มาเล่นแล้วนี่ นึกว่ามันเป็นต้นหญ้าบัดนี้อัน ก็เลย กำลังแตกเห็นบ่นี่กำลังสิเป็นแตกยอด เป็นข้าวบาเล่อ่อนๆงามงาม ป่าข้าวบาเล่ สะออนพี่น้องพุ่นสุดลูกหูลูกตา ข้าวบาเล่เนาะ ไปเบิ่งนำกัน โอ้บ่แม่นสายเบรกรถข่อยขาดติบัดนี้คือเป็นจั่งซี้ ตัวนี้ ตัวนี้คือเป็นจั่งซี้อันนี้มันไปอยู่หม้องใดนี่ปกติมันอยู่หม้องใด อืม เป็นข้าวบาเล่ ตัวนี้บ่รู้ว่าอยู่หม้องใด หลุดแน่ๆ <coughs> ต้นหญ้าต้นอันนี้ ต้นอันนี้ถ้ามันเป็นดอกมาคือกันแล้วก็ดอกอันนั้น แต่ว่าบ่อันนี้ข้าวบาเล่งามคักพี่น้อง พู้นน่ะ สุดลูกหูลูกตางามงาม ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ พาลูกพาเต้ามาย่าง สะออนพี่น้องมาเห็นอยู่ไกลๆเห็นกับตาหั้งงามคักพู้นน่ะ เป็นบักหลายไร่อยู่เดะบ่แม่นสิไป เก้าไร่สิบไร่พู้นบ่ที่เขาเจ้าหว่านอยู่นี่ แต่นี่ยาวไปพู้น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  สิบไร่อยู่ดอกพี่น้องบ่ถึงก็ยังน้อยแล้ววะ แต่ว่างามพี่น้องงามคักงามแน่สะออน สิบูเข้าไปในป่าสิไปถ่ายรูป <laughs> สิบูเข้าไปในป่าสิไปถ่ายเอารูปข้าวบาเล่ มีทั้งสองฝั่งเด้อพี่น้องฝั่งนี้ก็กำลังงาม ตอนแรกสาวกาฬสินธุ์นึกว่ามันเป็นอัน เป็นหญ้ามันบ่แม่นหญ้า มันมันบ่เป็นหญ้าพี่น้องแต่ว่ามันเป็นอันนี้ เป็นข้าวบาเล่ พู้นน่ะ ข้าวบาเล่สวย สะออนแหม เป็นหยังจั่งเป็นคนมักแนวจั่งซี้พู้นน่ะ งาม งามหลายพู้นน่ะ กล้องก็สีมัวๆแหน่อยู่เด้อลางเทื่อเพราะว่ามันเป็นอัน อากาศมันเย็น กล้องมันปรับอากาศนำบ่ทันลางเทื่อมันปรับนำสภาพอากาศบ่ทัน เครื่องนะ เครื่องมันสิเย็น โอ้ยพี่น้องงามคัก สะออน เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิเข้าไปอั่น อยู่ในป่าเขาแล้วก็สิไปถ่ายเอาเจ้าของ สิได้บ่ ได้อยู่ได้อยู่ พาป่าเขาไปหม้องใดแล้วหม้องมันมีรู เดี๋ยวกันเด้อย่างหารูก่อน รูใดมันย่างได้รูนี่บ่ ขอย่างแหน่เด้อจ้าเด้อโอ้ย คือเป็นอันนี้บ่แม่นแมงบงติ อันนี้ แมงบงรึแตน บ่กล้า <laughs> เข้าไปเจอแมงบงรึเจอแตน พี่น้องสาวกาฬสินธุ์ ขอย่างแหน่เด้อจ้าเด้อ โอ้ย ไปเข้าหม้องพี่ดอก ไปเข้าหม้องรูใหญ่ๆพี่ดอก ไปเหยียบป่าเขาเพิ่น เข้าหม้องมันห่างๆพี่ นี่เด้ฮอยเขาเจ้าย่างอยู่นี่ นี่เด้ฮอยรถเขาเจ้าย่าง โอเค พี่น้อง เข้ามาในดงในแดนความสวยความงามพี่น้องเอ๋ย โอ้ย สาวกาฬสินธุ์มาถ่ายรูปในป่าเขาบาเล่ งามคักคุณแม่นะ งามคักพี่น้องงามคัก ผู้เฒ่าเพิ่นเห็นก็สิอันนั้นอยู่ดอก แน่งามคัก <laughs> สะอ่อนเนาะแม่นหยังดอกสะอ่อน ไปเบิ่งทางพุ่น สุดลูกหูลูกตางามคัก ข้าวบาเล่เนาะพุ่นน่ะ อีคำใบที่ส I make งามพี่น้องงามหลายโอ้ สะออนข้าวบาเร่เนาะ ไม่เห็นกับตาหางามคักพี่น้อง น่ะ อยู่ในทุ่งข้าวทุ่งนา ทุ่งนาข้าวบาเล่มาเด้อพี่น้องเด้อมาส้มน้ำกัน เขากำลังออก มีไงฝรั่งสองคนจูงหมาไปเพิ่นว่าให้อันสาวกาฬสินธุ์คือเขาไปในป่าเขาเขาจะฉันยางมานำห้อยรถเขาเจ้าอัน รถเขาเจ้าไถได้ลาวสนอกมาถ่ายรูปเนาะ เห็นความงาม สะอ่อนพี่น้องสะอ่อนหลาย สะอ่อนป่าเขา ป่าข้าวบาเล่ <laughs> เนี่ย เสียดายมันบ่แดด กล้องเลยบ่แจ่มปานใด เดี๋ยวมื้อใดแดดแดดสิมาถ่ายใหม่ให้พี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ กล้องมันบ่แจ่ม งามอย่างคักเลย ผู้เฒ่าสองคนว่าให้สาวกาฬสินธุ์ไปย่างป่าข้าวเพิ่นว่าซั้น ข้อยมาถ่ายความสวยความงามเนาะ เย็นพี่น้องเย็น เย็นเย็น อากาศแต่ว่าข้าวมันถูกฝนแหมมันได้มันเทิงฝนมันเย็นอยู่แต่ว่ามันก็มีฝนแหม ข้าวมันก็เลยงามมันก็เลยแตก ข้าวงามมันก็แตกฮวงออกฮวงไวพู้นน่ะ ข้าวบาเล่ งามงามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีคำสิบรรยายพี่น้องมันงาม มันเป็นคืออั่นไม้กวาดฟอยล์เรานี่แหม เป็นไม้กวาดเป็นคือฟอยล์บ้านเรานี่แหมพู้นน่ะ ทางพู้นก็ป่าบักใหญ่ สาวกาฬสินธุ์ก็สะออนเนาะ พี่น้องสาวกาฬสินธุ์ก็ส่ำนี้ล่ะ ฝากแหน่เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ อยู่ในป่าข้าวบาเล่งามๆสิล่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย